อ่าเดินเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเดินเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเราก็จะเจอนะครับพระพุทธรูปเรียงรายอยู่ตามระเบียงนะครับสวยงามนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้เขา มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ไม่ได้มาหลายปีนะครับมีการปรับปรุงใหม่นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะครับ อ๋อเขาก็จะมีที่ ให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อยากเขาไปไหว้พระกันตรงไหน อ๋อตรงนี้คือที่ไหว้พระนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับอ๋อ เออเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ก่อนดีกว่า ไปซื้อดอกไม้ก่อน เขาจะทำเป็นช่องไว้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีจำหน่ายวัตถุมงคลอะไรหลากหลายนะครับ จะซื้ออะไรดีเราซื้อมาลัยดีกว่านะ ก็เป็นดอกบัวดีกว่า เราได้ดอกไม้แล้วนะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นระเบียบไว้เยอะเลยนะครับนะฮะมีถวายสังฆทานนะครับ จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับพาเพื่อนๆเดินดูเนาะ ดูรอบๆนะครับ โอ้ใครที่ชอบวัตถุมงคลนะครับนี่ฮะตรงนี้เขาจะมีจำหน่ายนะครับ โอ้ โห อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆแต่ว่า เนี่ยแต่พอดีว่า ไม่อยากถอดรองเท้านะครับก็ให้เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกัน สวยมากๆเลยครับ โอ้สวยสวยสวย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้องค์สีฟ้าสวยมากเลยครับ องค์สีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับ สวยครับสวยทุกองค์เลยครับทั้งน้นจะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลือง โอเคครับจบไว้ที่ตรงนี้นะครับใครที่ชอบวัตถุมงคลก็มาตรงนี้ได้ครับ